ค้าง <laughs> อ่ะละ
สวัสดีครับ
แล้ว โอ้ยได้เลยอ่ะ
แม่แนะนำตัวดิ
เดี๋ยวแนะนำฮีโร่ให้
ใครแบนมังกี้
<laughs>
อยากชี้ลูกเนี่ย
เปิดไมค์ดังๆนี่ให้เดี๋ยวคลิปแม่ยิน
โป๊กเดี๋ยวแนะนำฮีโร่ให้
ให้ตัวละละได้บ้างวะ ตัวละตัวละละได้มั้ง
คุย
แรนดี้โซแพเบิล อ่า วิทดีไหมวะ
โอ้ยแย่ไปแคท
เล่นแรลลี่ดีกว่าวะ ไม่เล่นเพเบิล
โอ้ เล่นมาแหม่ ลา
คือตอนนี้เราจะตายกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ
โหเน็ตช้ามาก
อืมเสียงอะไร
ใครเล่นเป๊ปปะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวคลิปเน่านะเว้ย
ก็คลิปเน่าอะไร
<laughs> มีคนดูประมาณ 2-3 คนนะ
เออ
เสียงหน้าตัวเอง
ทำเพื่อใคร
เพื่อสิ่งที่เราต้องการ
รู้ว่าแบรนด์น่าจะแคทด้วย
ความเราไม่แหละ
แต่คอมเราแรกเราเล่นในโน้ตอะ
โอ้โห
มาแล้ว
ออกไม่ได้ทุกคน
ใครเปิดแอร์วะ
เออให้เปิดแอร์
แนะนำฮีโร่
ใครแนะนำคนเขาตั้มดิแนะนำเลย
อะไรกันเลย
เฮ้ยพยายามทำเสียงรอแล้วเว้ยเดี๋ยวมันไอ้นี่พออัดจริงๆมันจะเสียงมันไม่ค่อยดี
โอ้
ระเบิดไม่ถึงมึงไง
<laughs> เสียงมันคนโรคจิตอ่ะ ขยะ
เออ
ขยะบินได้บอกนะครับ
เอาฮาป๊อก
เออ เออ
อย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อ ทำเพื่อใคร ตอนนี้ซ่าเล่น อามารา แม่เล่นตัวอะไรแล้ววะ
คุณแนะนำ
เซซิเลีย
เองครับอย่างนี้ ฝั่งลีเชียนครับมีทันเดอร์ซีเซอร์แบรี่ แมทครับสวิตเบดแล้วก็มูนควีนครับ ส่วนฝั่งเฮลบอลครับมีเทโอครับไอเทีย
ไม่มึงกากมากเลยครับ
เออไม่กาครับ
ครับ อาวาราครับ
<laughs>
มิสไลเยอร์ครับ
ไม่กาครับ
ตอน
ไม่กาครับ
กากมากครับ
กรุณาพูดแบบพูดดังๆด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับ คุณแบ๊ครับ คุณแบ๊ทำ เยี่ยงไรครับ ลาเรียบร้อยครับ แกไม่รู้สิ วิ่งเที่ยวครับ วิ่งดูสถานการณ์
ค่ะ
เฮ้ย กลับบ้านเธอมูเฮา แน่นชุด แน่นชุด แน่นชุด
ได้ทีละ skill วะซ่า
แน่นชุด
ลาฟังเราแม่งโสดว่ะ
แน่นชุด
ลามใช้ทีละ skill
ไอ้ลากูว่ามึงไม่รอดอีกแล้วว่ะ
<laughs> กระจอกครับ
โทษครับโทษครับโทษครับ โคกากครับ
<laughs> ชาโบอยากโยนกูเปล่ากูให้โยน
ไม่ตายครับ เซ็งจิต
โอ้นิ้ว
What does the fox say?
จะโดนหนักมันกะเอาเลยเอา
ใครโดนระเบิดกูพุ่งไปตันเลยจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ตัน เอ้ยเราโยนดีกว่าว่ะ
โยนมาใส่ระเบิดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เก็บลุกหน้าให้
ได้โยนปอนสิ
โถยมันโยนไม่ได้
แม่งเก็บธนูแทน
ได้ โยนได้โยนได้
ไม่ได้ไม่ได้กดแล้วไม่ได้
เดี๋ยวลูกต่อไปปล่อยมันแข็งแล้วไอ้
ได้
ให้เขาเอามานามาหาผม
มีมา
มา
โ
โอ้ยตอดอยู่ได้
โง่แม่งโอ้โหเลยว่ะ
ตอดหาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตอดหาพ่อ ตายนะครับ
ลากมาเลยลากมาเลย
จะยกไฟโนแมนกดผิด
เกิดอะไรขึ้น
ระเบิดครับระเบิด
ไม่อยู่ไม่อดเลย
สองสอง
ขอโทษวิทย์ เขาผิดไปแล้ว วิทย์เขาผิดไปแล้ว วิทย์ปิดการช่วยเหลือเลย
ไม่ออกตับไม่ออก แพโบเดี๋ยวกูพุ่งไปตันต่อได้ป่าวะ
นี่โยนโยนโยน
เราโยนลักไม่ได้เว้ย ตีลักได้
ชอบเลยแบบนี้
เฮ้ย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 
เหี้ยตกใจ
double double บึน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 
damage ใครเอา กูขอ
มาเดรีมานะให้
อ่ะ จะเปิดใครดี จะเปิดงูเปล่างูเกาะ
ใครก็ได้
เออนั่นชุด
มาครับพร้อมเกิดครับ
ไปกลับมา
แต่ว่าเราเล่นกันเกินไปแล้วแหละไปฝั่งมันคิว12แล้วนะ
โอ้ยไม่ตาย
แหลรี่
ตายตาย
นั่นชุดวาว <laughs> วิสไลเยอร์จะทำให้เราได้คิวไหม
วิทย์กูตันแล้วเอาเดี๋ยวกูเปิดแล้วพวกมึงเอาปะล่ะ
เราโยนแล้วกันเราขี้เกียจตัน
เดี๋ยวกูตันก่อนให้เดี๋ยวกูตันก่อนให้
อ่า
เข้า
กรุณา
ด้วยนะไม่ใช่ทิ้งเข้าคนเดียวนะ
ชวนคุยได้ครับ
อย่าลืมนะครับโนมันมีตันนะ
ตันยังวะตันยังตันยัง
ขอโทษกูเข้าผิดคิว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็ไม่รู้สินะไม่รู้จะยกใครดี
ไปครับ
แน่นชุด แน่นชุด แน่นชุดแน่นชุดแน่นชุด เอ้ย ทะลึ่งละทะลึ่งละ
โอ้ความเร็ว
อือ แปะไว้ทำไมไม่ได้คิว ไปโนแมนไปไกลๆ อ้าว หัวแตกเลยเรา ความเสียหาย280ทางเวท265ทางเวทสกิลนี้แรงกว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองแรงชิบหายสัตว์
เอ้ยมึงเห็นโนแมดป่ะเมื่อกี้ไม่เปิดอันตีเล่นด้วย
ใช่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เอ้ย เฮ้ยไม่ตายวะ
ทันเดอร์ทันเดอร์
แม่งมูดอเบอร์เซิร์ฟ ไปแล้วครับมูเฮากลับแล้วครับมูเฮา
ดูเอาไปอันตีแล้ว
422 360แล้วเลือด
ตอนนี้อยู่ใครก็อันตี
แน่นชุดแน่นชุดแน่นชุด เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตายเลย
ไปทำป้า
<laughs> ไปทำไม ไปใครเล่นซับเลือดมั้งวะ แน่นชุดแน่นชุด
เอาอีกแล้ว
แน่นชุดวะ เอ้ยไม่ตายวะ แบบนี้มันต้องออกตัวเด็ก
สงสารทันเดอร์เดินออกมาก็ตายบุกข้างในก็ตาย
ป่วยนะ
แห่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  ซามูไรพูดพ่อลูกอ่อนนะ บิดตัวฟังไม่ออกรีมานา ต้องให้ตัวแทงออก
กวาดฟ้าแล้ว
<laughs>